การเลือกตั้ง 24 มีนาคมจะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบเกือบ 8 ปีนะครับ และก็เป็นครั้งแรกของกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือ First Time Voter ที่มีประมาณ 7 ล้านคนจะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับกกต.และองค์กรพันธมิตรเปิดตัวโครงการคนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตยเพื่อปลุกพลังของคนรุ่นใหม่ให้ตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้งนะครับ มีตัวแทนจากสถาบันการศึกษา 25 แห่งร่วมเป็นเครือข่ายจัดกิจกรรมรณรงค์ไปทั่วประเทศ ติดตามรายละเอียดในรายงานคุณมาลินี วรรณทองครับ
อย่ามองว่าเป็นเกมค่ะ ให้มองว่าเรามีสิทธิ์ที่จะแบบเปลี่ยนแปลงหรือขับเคลื่อนอะไรพวกนี้ได้ ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบเอาหนึ่งเสียงที่เรามีค่ะออกมาเพื่อประเทศของเรา ให้ประเทศของเราพัฒนาไปข้างหน้าได้ด้วยความภาคภูมิใจของเราว่าอย่างน้อยเราก็คือคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงค่ะ
หนึ่งเสียงของทุกคนมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ นี่เป็นเพียงช่วงหนึ่งในเวทีคนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตย ที่ได้ร่วมสะท้อนมุมมองที่มีต่อการเลือกตั้งที่จะมาถึงในอีก 41 วันข้างหน้า และเป็นการใช้สิทธิ์เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามรัฐธรรมนูญครั้งแรกในชีวิต ซึ่งเยาวชนไทยอายุครบ 18 ปีณวันที่ไปใช้สิทธิ์จนถึง 25 ปี มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 7 ล้านคน จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ทั่วประเทศกว่า 51 ล้านคน
สามารถที่จะรับรองนะครับผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้นั่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้ด้วย เพราะฉะนั้นเยาวชนที่เป็นคนโหวตรุ่นใหม่ ที่กำลังจะมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็ควรจะตระหนักในสิทธิ์ของตัวเองนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือควรที่จะมีภูมิคุ้มกันในการที่จะเลือกคนที่ตัวเอง ไว้ใจเข้าไปทำหน้าที่ในสภา โดยพิจารณาให้ถี่ถ้วนให้รอบคอบถึงนโยบายที่เขามอบให้กับประชาชน
ในจำนวนคนรุ่นใหม่ 7 ล้านคน หากไปใช้สิทธิ์90%จะสามารถแปลเปลี่ยนเป็นจำนวนสสได้ไม่ต่ำกว่า 60 คน ซึ่งมากพอที่จะสามารถเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี แสดงให้เห็นว่าฐานเสียงจากคนรุ่นใหม่มีความสำคัญที่แต่ละพรรคการเมือง พยายามที่จะชูนโยบายเพื่อหวังดึงคะแนนจากคนรุ่นใหม่ให้ได้มากที่สุด
คนที่เข้าสู่การเลือกตั้งครั้งแรกเป็น first time voter เนี่ยเขาไม่เคยเลือกตั้งมาก่อน เขาอาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคใด เขาไม่เคยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพรรคไหน ทั้งพรรคเก่าพรรคใหม่เนี่ยนะงั้นเสียงของเขาเนี่ยเป็นเสียงที่เรียกว่าถ้าไปเทลงข้างไหนเนี่ย คณะก็ชนะเสียงของ คนรุ่นใหม่เนี่ยจะมีผลเยอะ นั่นหมายถึงว่าในแง่ของคนซึ่งเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งแรก คนซึ่งอยู่กับ ปัญหาของการเมืองไทยตลอด หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะแสดงออกอย่างไรเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นในคราวนี้เลยนะครับ
ตัวแทนคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่วันนี้บอกว่านโยบายของแต่ละพรรคเป็นสิ่งที่พวกเขาให้ความสำคัญมากเป็นลำดับแรก พร้อมกับติดตามความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองผ่านสื่อออนไลน์ ขณะที่หลายคนศึกษาข้อมูลรวมทั้งประวัติย้อนหลังของแต่ละพรรคด้วย
แล้วก็เลือกมาแล้วเนี่ยกว่าจะได้เลือกใหม่ใช่ไหมคะก็ต้องเลือก คนที่เราค่อนข้างที่จะ มองว่าเขาสามารถมาดูแลประเทศเหมือนทั้งหมดประเทศของเราคือบ้านของเราเนี่ยนะคะก็ต้องเลือกหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าบ้านที่ดีใช่ไหมคะบ้านก็จะมีความสุขค่ะ
ผมว่าสิ่งสำคัญที่เราจะตัดสินใจเลือกใครนะครับเข้ามาบริหารประเทศผมว่าเราต้องหาข้อมูลก่อนว่านโยบายของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาทำมาหรือว่าอาจจะหรือเขาอาจจะเป็นคนแรกหรือครั้งแรกก็ตามนะครับก็ต้องศึกษาก่อนว่าพรรคนี้หรือว่าคนคนนี้จะเข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องใดบ้างนะครับ
พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรทัยก๊กผลรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าและนางสาวสุภาสินีคมะสุนทรรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร3องค์กรพันธมิตรร่วมกับช่อง3และเครือข่ายคนรุ่นใหม่จากสถาบันการศึกษา25แห่งทั่วประเทศพร้อมสนับสนุนกิจกรรมรณรงค์ให้คนรุ่นใหม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและหวังว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของไทยซึ่งตัวแทนได้รับธงคนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตยไปติดตั้งที่มหาวิทยาลัยเป็นสัญลักษณ์ในการทำกิจกรรมร่วมกันทั้งประเทศ
ผมชอบ พรรคการเมืองที่มีคนรุ่นใหม่เยอะๆนะครับผมอยากได้คนรุ่นใหม่มาพัฒนาประเทศนะครับผมเข้ามาพัฒนาประเทศนะครับผมคิดว่า ในหลายๆประเทศเขาก็มีคนรุ่นใหม่เข้าไปบริหารประเทศเยอะนะครับผมถ้าประเทศไทยมีคนรุ่นใหม่เยอะๆก็ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศได้ครับผม
ค่ะอยากจะบอกว่าให้ทุกคนนะคะออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองก็ ปีนี้ก็ถึงอายุของเราแล้วก็อยากจะให้ออกมาใช้สิทธิ์อย่านอนทับสิทธิ์เลยดีกว่าค่ะ
สำหรับผู้ที่ไม่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้จะไม่สามารถใช้สิทธิ์ลงสมัครเลือกตั้งเป็นข้าราชการการเมืองและท้องถิ่นเพราะหนึ่งเสียงของทุกคนมีส่วนสำคัญที่จะกำหนดอนาคตประเทศไทยมาลินี วันทองข่าว3มิติรายงาน